Here.
สวัสดีครับ วันนี้ DTC Thailand ก็มีเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการฝึกสุนัขมาฝากกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ก็จะทำให้สุนัขทำตามคำสั่งของเราได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือ do one goal at a time ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้คลิปเราด้วยนะครับ และเรายังมีคลิปเทคนิคอื่นๆที่เคยลงไปแล้ว ถ้าสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในการฝึกสุนัขให้เชื่อฟังคำสั่งนั้น บางทีเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือรำคาญว่าทำไมน้องทำไม่ได้สักที เพราะแม้ว่าน้องเราจะฉลาดแค่ไหน แต่จริงๆแล้วน้องก็มี ไอ คิว เท่ากับคนแล้ว แค่เด็กสองขวบเท่านั้น นักจิตวิทยาสแตนลีย์คอลเลนได้ให้นิยามความฉลาดของสุนัขคือ ความเร็วและความสามารถในการเรียนรู้คำสั่ง โดยสิ่งที่เขาค้นพบคือ สุนัขในแต่ละสายพันธุ์จะมีความเร็วและความสามารถในการเรียนรู้ได้ไม่เท่ากัน ซึ่งก็ได้แบ่งประเภทของสายพันธุ์สุนัขเป็นหกกลุ่มด้วยกัน โดยสุนัขที่มีความฉลาดมากที่สุด คือสามารถเรียนรู้คำสั่งใหม่ได้ในการสอนไม่เกินห้าครั้ง และเชื่อฟังคำสั่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้แก่สุนัขในสายพันธุ์ Border Collie Poodle เยอรมันเชพเพิร์ด Golden Retriever Doberman Pinscher Shetland Sheepdog Labrador Retriever Papillon Rottweiler และ Australian Cattle Dog ครับ จะเห็นได้ว่าสุนัขในสายพันธุ์นี้มักจะนำมาใช้เป็นสุนัขใช้งานทั้งสิ้น แม้ว่าศักยภาพของแต่ละตัวอาจจะต่างกันออกไป แต่ก็อาจจะตัดสินไม่ได้ว่าน้องไม่ฉลาดหรือฝึกไม่ได้ ปัญหาที่แท้จริงอาจจะเกิดจากผู้ฝึกสุนัขเองก็ได้ ที่ไม่มีความชัดเจนในการออกคำสั่ง หรือผู้ฝึกยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรอยู่ เพราะสมองของสุนัขเทียบได้เข้ากับเด็กอายุเพียงสองขวบ จึงไม่สามารถทำอะไรที่มีความซับซ้อนได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องไม่รู้เท่านั้น ผู้ฝึกสุนัขจึงต้องตั้งเป้าหมายในการฝึกให้ชัดเจนก่อน เช่น อาจจะตั้งไว้ว่าวันนี้เราจะฝึกเรื่องอะไร พรุ่งนี้จะฝึกเรื่องอะไร และทำเป็นลิสต์รายการบันทึกเอาไว้ ซึ่งก็ควรที่จะโฟกัสไปที่แบบฝึกหัดเดียวเท่านั้น เพื่อที่จะทำให้น้องไม่สับสน และเมื่อน้องทำได้ตามที่เราต้องการ ก็เลิกฝึกทันที เพื่อให้น้องได้จดจำกับพฤติกรรมนั้นเอาไว้ ในจุดนี้เองเราก็ต้องอ่านพฤติกรรมของน้องให้ออกด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปมองว่าน้องไม่ฉลาดหรือฝึกไม่ได้ เพียงแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ จะทำให้การฝึกพัฒนาได้ น้องก็จะทำตามคำสั่งได้อย่างรวดเร็วขึ้นครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับคลิปเราด้วยนะครับ